กราบ <coughs> สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สุธาแดนจี Channel นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ มื้อนี้นะครับเฮา <coughs> มากับบรรยากาศค่ำๆ แลงๆ นะครับ มื้อนี้มีสองหนุ่มนะครับ ตัดผมนะครับ มื้อนี้เป็นจาก ส.เป่า เป่าเป้าน้อยนะครับ ตัดให้เสี่ยตี๋พิบูลรักษ์นะครับ มื้อนี้ตัดเองทรงเองนะครับ บ่ได้ไปร้านนะครับ เบิ่งจากการตัดนะครับ นี่นะครับ บ่ได้ออกไปร้านตัดผมนะครับ ตัดซื้อแบตเตอเลี่ยนมาตัดอยู่
แบตเตอเลี่ยนครับเลย
ในหม่องเฮ็ดงานเลยนะครับ เบิ่งฝีมือการตัดเขานะครับ อันนี้เสี่ยตี๋พิบูลรักษ์นะครับ ฝากพี่ฝากน้องให้เด้อครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เสี่ยตี๋พัทยา โอ้ เสี่ยตี๋พิบูลรักษ์นะครับ ครับ ส.เป่า เป่าบาร์เบอร์นะครับ เป่าเป้าน้อยนะครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอ้ บ่ได้อัพคลิปลงโดนแล้วนะครับ เนื่องจากประสบปัญหาหลายๆ อย่างนะครับ โควิดแน่นะครับ มื้อนี้ตั้งอกตั้งใจนะครับ เป่าบาร์เบอร์นะครับ เป่าบาร์เบอร์ เป่าเป้าน้อยนะครับ ตัดให้เสี่ยตี๋พิบูลรักษ์นะครับ
เดี๋ยวเข้ามาข้างหลัง
ใจจดใจจ่อนะครับ
ผู้ถ่ายคลิปนะ ใจจดใจจ่ออยู่
ระวังเหยียบขี้หมาเด้อข้างหลัง
คิดฮอดคิดถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอ้ย บ่ได้มาถ่ายโดนแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับแลงๆ มาให้พี่มาให้น้องเบิ่งนะครับ เอ้ย หลังจากเลิกงานนะครับ
แถมมึงแคปถ่ายมาให้กูเบิ่งจักบาทกันเด้อ
กับเบียร์เย็นนะครับยามแลงนะครับ โอ้ทักทาย FC นะนี่
บ่มี FC ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เสียตีพี่บุญรักนะครับ อ้าวซอเป่าทักทาย FC นะ
สวัสดีครับ ผมเป่า
เป่ายังอ่ะ
เป่าเป่าหน่อยครับ
เป่าเป่าเป่าน้อยนะครับ บ้านสามแยกนะครับ
หน่อยช้ำอยากตายบอกตีปากเลย
<laughs> ปอบมือเขาเอิ้นสามแยกได้ไหนจะไล่นะ
เดินซ้ำอยากตีปากเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น <coughs> แถบโรงงานนะครับรีไซเคิลนะครับ เป็น ภาพ พวกอลูมิเนียมนะครับ มีแมคโครนะครับก็จะมี เป็น โรงงาน รีไซเคิลเหล็กนะครับตัดเหล็กนะครับ แมคโครนะครับ ครับนี่เป็นกองเหล็กนะครับ แมคโครหลายคันนะครับ อันนี้เป็นรถ10 ล้อนะครับ ที่เขาเจ้าชำแหละแล้วนะครับ ก็สิเหลือตั้งแต่ กระบะข้างหลังนะครับ เนี่ยนะครับ มาพ้อกันกับบรรยากาศแลงๆนะครับ คิดฮอดคิดถึงนะครับ โอ้ยบ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับ YouTube อันนี้ก็จะมีหมานะครับ เนี่ยนะครับ หมาเกาหลี อีหลัวอีหลัวนะครับ เป็นน้องเงี้ยงเงี้ยงนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าจะเฮ็ดคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ พ่อพี่น้องนะครับได้รับชมนะครับ
ข้างหน้านี่มัน
ตัดลงแล้วก็ยังกันเต็ม
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะ
ดีลงเห็นกัน
ให้ สุธาแดนจีนำเด้อนะครับ
ตัดตรงเลย หนามาเลย
ตัดความยาวมันออกก็เชื่อมันยังยาวมาก
อ่าอ่าอ่าตัดอันนี้ตัดมันเป็นรูปเป็นสีก็เอามา
ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ
เนี่ยดีบ่
นี่
คำสามิดาโยนะครับ
เคยมึงเห็นเขาเวลาเขาตัดบ่ มึงยาวนะมากครับ